สวัสดีค่ะ มืดนิดนึงนะคะ ตอนนี้มืดแล้วดิฉันยืนอยู่ที่หัวเรือค่ะ กำลังล่องแม่น้ำเพออยู่นะคะดูบรรยากาศของแม่น้ำนะคะ ยามค่ำคืนค่ะ ท่านจะเห็น แสงสีของ นครกวางโจวนะคะ ยามค่ำคืนค่ะ แล้วก็ลมก็แรงมากเลยนะคะ ซึ่งคลายร้อนได้เป็นอย่างดี วันนี้อุณหภูมิ ทั้งวันประมาณ 35-36 องศา แต่พอมาขึ้นเรือล่องแม่น้ำนี้ก็คือเย็นสบายแล้วนะคะ ข้างในเป็นบรรยากาศ ห้องอาหารนะคะ ห้องอาหารในเรือค่ะ ที่เห็นหอสีสีแล้วเปิดไฟอยู่บริเวณนั้นนะคะ ก็คือหอของ เมืองกวางโจวนะคะ เป็นหอแบบว่าเขาเรียกว่า ประมาณสัญลักษณ์ค่ะแลนด์มาร์กนะคะของ เมืองกวางโจวค่ะ เรือลำนี้ก็มีทั้งหมด3ชั้นนะคะ มีชั้นล่างนะคะ ก็เป็น ห้องอาหารเหมือนกันค่ะ แต่ว่าไม่บุฟเฟ่นะคะ แล้วก็ไม่มีการแสดง ส่วนห้อง VIP ก็คือชั้น2นะคะ ห้องชั้นที่ดิฉันกำลังยืนอยู่นี้นะคะ ก็จะเป็นห้อง VIP นะคะ แล้วก็ มีการแสดงโชว์ด้วยนะคะ ดิฉันยังไม่รู้เลยค่ะว่าการแสดงเป็นอะไรนะคะ ลองนะคะ ตอนนี้เราเข้าใกล้หอของกวางโจวแล้วค่ะ แลนด์มาร์คของกวางโจวนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ย เป็นหอที่สูงที่สุด ในประเทศจีนนะคะ บริเวณตอนนี้ในตอนนี้นะคะ เป็นหอที่สูงที่สุดของประเทศจีนนะคะ อยู่ที่เมืองกวางโจวนะคะ มาตัดมาดูที่เรือนักต่อนะคะ เรือชั้น3ก็จะเป็นดาดฟ้าของเรือค่ะ ก็จะมีผู้คนนะคะมา ยืนถ่ายรูปยืนชมวิวนะคะ Hello นะคะ ชมวิวต่อนะคะ เย็นสบายมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านทุกท่านนะคะ เพื่อนๆมีโอกาสมาเที่ยวที่นครกวางโจวมณฑลกวางตุ้งประเทศสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะ อันนี้ก็เป็น destination ที่แนะนำอีกหนึ่งแห่งนะคะ ล่องเรือประมาณ ชั่วโมง 30 นาที มีอาหาร มีอาหารบุฟเฟ่ต์นะคะ แต่ก็ต้องแย่งกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าพี่น้องคนจีนเราก็ ทานอาหารบุฟเฟ่ต์เรื่องแย่งนี่ต้องเป็นมือวางอันดับหนึ่งไม่แพ้ใครในโลกนะคะ แล้วก็ การแสดงโชว์ด้วยค่าตั๋วก็ไม่แพงค่ะ น่าจะประมาณตกราวๆท่านละประมาณ 700 ถึง 800 บาท เงินไทยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ บริเวณนี้นะคะก็คือหอสูงที่สุดนะคะ ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ บริเวณนั้นนะคะที่เป็นแสงไฟอยู่นั่นนะคะ ก็คือเป็นแลนด์มาร์คนะคะของนครกวางโจวนะคะ
สวยนะ
สวย พูด อธิบายไม่ถูกนะคะให้ดูบรรยากาศ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในเรือนะคะ อันนี้ชั้น2ค่ะ อาหารบุฟเฟ่ต์
เร็วนะวิ่งเร็วนะเรือนะ
วิ่งเร็ว เรือนี้น่าจะเป็นเรือที่เดินเครื่องด้วยไฟฟ้านะคะ เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย คงจะไม่ได้ใช้เป็นเครื่องดีเซลนะคะ น่าจะเป็นการเดินเครื่องด้วยระบบพลังงานไฟฟ้าค่ะ เพื่อเป็นการลดมลภาวะและรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ
点板呢？两个。
โอเคค่ะ คลิปนี้4นาทีกว่า แล้วยังไงขอลาก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ